มื้อนี้น้ำโขงลดเนาะค่ะ อีพ่อก็เลยชวนมาเก็บจั่นขึ้นไปไว้เนาะค่ะ
โอ้ กระแตมุด
หลังจากน้ำโขงลดเนาะค่ะ อีพ่อก็เลยชวนมามุดเอาจั่นขึ้นมาเนาะค่ะ โอ้โห มีปลาค่ะทุกคน มีฮอดปลาเคิ่งเนาะค่ะ บ่น่าเชื่อเลยเนาะค่ะ ว่าจะมีปลาอยู่ข้างในเนาะค่ะ น้ำโขงกะท่วม 3 มื้อเนาะค่ะ บ่สามารถมุดเอาจั่นได้เลยเนาะค่ะ อีพ่อเพิ่นก็คิดฮอดจั่นเนาะค่ะ ตายแล้วเนาะค่ะ จั่นจักสิไปทางใดแล้วเนาะค่ะ คงไปตามกระแสน้ำแล้วเนาะค่ะ พอดีน้ำลดเนาะค่ะ อีพ่อก็เลยว่าเพิ่นเห็นหลักจั่นอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยชวนฝนมายามเนาะค่ะ มื้อนี้มาเอาจั่นขึ้นไปไว้ซะก่อนเนาะค่ะ กะโชคหมานเนาะค่ะ ได้ฮอดปลาเคิ่งเนาะค่ะ บ่น่าเชื่อเลยเนาะค่ะ
เกือบบ่ได้
สภาพจั่นเนาะค่ะ กะสาหัสเติบเนาะค่ะ เพราะว่าหลักกะหักไปหลักหนึ่งเนาะค่ะ ส่วนขอบจั่นหรือว่ากระแตจั่นเนาะค่ะ กะไปเบิดเลยเนาะค่ะ เอาบ่ได้เลยเนาะค่ะ
บ่ได้คิดว่าสิได้ปลา